สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะแสดงวิธีการทำชิ้นวางเท้านะครับ ต่อจากคราวก่อนนะครับ ที่ยังไม่เสร็จ ก่อนอื่นผมก็จะสเก็ตลงบนหน้านี้นะครับ โดยที่กำหนดขนาดให้มันนะครับ ตรงนี้นะครับ หก มิลนะครับ และตรงนี้ สิบ มิลครับ ระยะห่างนะครับ จากตรงนี้ถึง ตรงนี้นะครับ เท่ากับ หนึ่ง มิลนะครับ และด้านนี้กับด้านนี้ เท่ากับ สอง มิลนะครับ เสร็จร้อยจากนั้นผมก็จะ extrude cut เข้าครับ extrude cut เข้าไปนะครับ หนาเท่ากับ หนึ่ง มิลนะครับ extrude cut เข้าไป หนึ่ง มิลนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะได้ช่องแรกนะครับ ต่อมาเราจะทำช่องที่เหลือนะครับ โดยการใช้คำสั่ง linear pattern นะครับ แต่ก่อนจะใช้คำสั่ง linear pattern ผมจะสร้างแกนอ้างอิงก่อนนะครับ ใช้ axis to point นะครับ เลือกจุดสองจุดนะครับ แกนอ้างอิงครับ เสร็จแล้วก็ได้แกนอ้างอิงนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง linear pattern นะครับ โดยที่ feature นะครับ จะเลือกช่องนี้นะครับ direction หนึ่งนะครับ direction หนึ่งจะเลือกด้านนี้นะครับ ลงมานะครับ ระยะทางนะครับ เป็นระยะทางเท่ากับ ลงมาเท่ากับ เจ็ดจุดสอง เอ่อ เจ็ดจุดสอง มิลนะครับ จำนวนชิ้นเท่ากับ สิบ ชิ้นนะครับ ต่อมา direction ที่สองนะครับกำหนดตามแกนอ้างอิงนะครับ มาทางด้านนี้นะครับ ระยะทางเท่ากับ สิบสองจุดห้า ครับจำนวนชิ้น แปด ชิ้นนะครับ ตามนี้เสร็จเรียบร้อยก็ต่อมาก็เลือกคำสั่งต่อมานะครับ instance script นะครับ เลือก สิบหก ช่องนะครับ ตรงกลางนะครับ ที่ไม่ต้องการออกนะฮะครับ พอเลือกตรงกลางออกเสร็จก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเอ่อใช้คำสั่งสร้างเพลนนะครับ สร้างเพลนนะครับ เลือกบนผิวนี้นะครับ ครับ เลือกบนเอ่อบนแกนอ้างอิงนะครับ แล้วก็เลือกบนเพลนนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตามที่ต้องการครับ มุมเป็น เก้าสิบ องศานะครับครับผมก็จะได้เพลนตามนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะทำด้านหน้าตรงนี้นะฮะ ครับ ใช้คำสั่งสเก็ตครับ ครับ แล้วก็กำหนดขนาดให้กับมันนะครับ ตรงนี้เป็น สิบสอง นะฮะ กว้าง แปดสิบ นะฮะ จากนั้นผมก็จะจับให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นก็ extrude มันออกมานะครับ หนาออกมาเท่ากับสามครับ ครับ สามมิลนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ fillet ให้มันนะครับ fillet fillet ชิ้นนี้นะครับ เท่ากับ หนึ่งมิลนะครับ เรียบร้อยแล้วก็โอเคนะครับ ก็ได้ส่วนนี้มานะครับ ต่อมาก็จะทำการ mirror นะครับ mirror ในส่วนนี้นะครับ ใช้คำสั่ง เอ่อ นะครับ mirror นะครับ linear lin เอ่อ mirror pattern นะครับ โดยที่ช่องนี้นะครับ ช่อง plane นะครับ เลือก plane ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็ได้ออกมาแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ เอ่อ ช่อง feature นะครับ เลือกชิ้น เลือก extrude กับ fillet นะครับ ผมจะได้แบบนี้นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ก็กดโอเค ผมก็จะได้ตามนี้นะครับ สองชิ้น ครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ เอ่อ ใส่สีนะครับ ใส่สีกับชิ้นงานนะครับ ตามที่ต้องการนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคนะครับ สำหรับชิ้นวางเท้านะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ